สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า สระในภาษาไทย แบ่งการออกเสียงเป็นกี่ประเภทเอ่ย สองประเภทนั่นเอง ได้แก่ สระเสียงสั้น และสระเสียงยาวค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เรามาฝึกอ่านออกเสียงสระตามคุณครูกันดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลย สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา รือ รือ ลือ ลือ เด็กๆฝึกอ่านและทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ